สบายดีสูตรคำนวณหวยพัฒนาเล่าประจำวันที่สิบเดือนแปดสองพันสาวสองเนาะจะมีเลขคำนวณสองตสามสี่ห้าหกตเนาะกะถือว่างวดก้อนเลขที่ออกก็คือเก้าหาสองแปดส่นแปดเนาะอ่ะมาเบิ้งวันนี้เราจะเป็นในระบบไดนเนาะ ก็คือว่าเ้าให้สูงพอสมควรงวดก่อนเนาะเป็นเจ็ดเป็นแปดไปละแต่ว่างอนนี้เนาะจะอยู่อ่ากลางกลางเดี๋ยวเ่าจให้เป็นอ่าศู 0. นย์เนาะหาเจ็ด เก่าพ่อเนาะลองเบิงอืมเลขสามตัวเนาะเลขตัวของเราอยู่ทีเ็ดซูเนาะเขาจะไล่ันี้เลยเนาะก็คือแปด หาแปดะแล้วก็แปดหาเกานะแล้วก็ยังมีหกหาศูนย์นะว่างไว้ตัวนี้โอเคเอาติมให้าหนึ่นะ เจ็ดหาหนึ่งลองก่นเล็กซีโต้ก็คือเก่าเจ็ดหาศูนย์เก่าแปดหาเจ็ดเก้าหกหาแปด

ดเก้าแเจ็เาหกห้าแปดแปดเก้าแปดเก้าหกห้าศูนย์โอเคตัวนี้เป็นเหล็หาตัวือวตัวยูที xám xám bẹt cậu chết hạ xuống, xám bẹt cậu bẹt hạ chết xám bẹt cậu húc hạ bẹt bẹt cậu สามแปดเก้าเน่งโอเคเลขสองสามสีหาหโตอยู่ในระว่านี้เจ้าบริเขียนตัวทีมักหายยังเนาะลองเบิรงเนาะประจามาที่สิเดือนแปดสองพันสาวสองเนาะเอาูได้มักสามารถตามได้ผูได้มกสามารถหลุพันได้เนาะเบิรงเพื่อความสนุกสนานเบิรงเพื่อควาเปิดเพื่อนห้หาไป เราคงสนุกสนานสื่อๆเนาะอ้าวพบกันใหม่ในคลิปหน้าน่าคงตานโชคดีมัดตัวคู่ทุกคน